นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านป่าหัดอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ เช้าวันอังคารที่ 24 มิถุนายน 2568 ตลาดนี้ก็เป็น นี่ครับร่มรื่นดีนะครับ ทุกท่านวัวควายเข้าก็พอสมควรนะครับ แต่ว่าเนี่ยมันร่มรื่นมีต้นไม้เยอะก็อาจจะดูแบบนี้นะครับ วันนี้ก็แน่นอนฮะ ดูฝั่งโน้นเดี๋ยวทุกท่าน นะครับ พี่น้องเข้ามารอซื้อควายกันที่นี่ขายดีมา ขายดีต่อเนื่องครับควายนะครับ ประมาณสัก3 สัปดาห์มานี้ควายเป็นพระเอกเลยของตลาดนี้ส่วนวัวก็ เงียบหน่อยนะครับ ที่นี่เปิดทุกวันอังคารนะครับ ที่นี่เปิดทุกวันอังคารก็เชิญชวน ท่านใดชอบ แนวตลาดเนี่ยฮะในช่วงที่ผมเริ่มถ่ายนี้ประมาณ ยังไม่7 โมงนะครับ นี่ ส่วนใหญ่ก็ นี่รถท่านเดินทางมาจากอำเภอสันติสุขแล้วครับท่านนี้นะครับ ก็มาด้วยวัวไทยพื้นเมืองส่วนใหญ่แล้ววัวที่เข้าซื้อขายที่นี่ก็เป็นวัวไทยพื้นเมืองนะครับ ท่านใดชอบ แต่ว่าควายเนี่ยหลักๆจะมาจากทางอีสานนะครับ หลักๆจะมาจากทางอีสาน7 โมงกว่ายังประมาณนี้อยู่ ยังไม่7 โมงประมาณนี้อยู่นะครับเอาละเดี๋ยวพีคๆก็ประมาณ8 โมงครึ่ง9 โมงตามพี่ต้อมไปดู ตลาดประหัดวันนี้ผมคงจะได้นำเสนอทุกท่านอยู่ไม่เยอะนะครับ ผมมีธุระที่จะต้องเดินทางเข้าไปในตัวจังหวัดนะครับเอา ก็ นำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนิดๆหน่อยๆครับวันนี้ ในเช้าวันอังคารที่ 24 มิถุนายน 2568 นี้นะครับ นี่เลยฮะถ้าท่านใดหาวัวสไตล์นี้ ต้องที่ตลาดป่าหัดนี่แหละครับ พี่ต้อมคนเห็นน่านเริ่มรายการที่ตรงนี้นะครับ แบบนี้ 9,000 บาทวัวพี่สมเด็จบ้านเชียงยืน ราคาเปิดอยู่นะครับ ก็ประมาณสัก1 เมตร 15 เซน ประมาณ1 เมตร 15 เซน งัวไทยพื้นเมืองแล้วครับ ตลาดนี้นะฮะ งัวไทยพื้นเมือง 9,000 บาท ถ้าแบบนี้ก็ตัวละ 9,000 เหมือนกันนะครับ ผู้หนุ่ม2 ตัว หนุ่มไทย2 ตัว เลี้ยงหนุ่มไทยก็ อ้วนง่ายครับอ้วนง่ายเนาะ ยิ่งได้เป็นช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็ สบายสบาย ตัวละ 9,000 9,000 ก็สูงประมาณ1 เมตร 15เหมือนกันนะครับ นี่ผู้หนุ่มแบบนี้ 9,000 9,000 แบบนี้ก็ 9,000ถ้าโตขึ้นมาหน่อยแบบนี้ก็ 10,000 บาท ก็เป็นราคาวัวหนุ่มนะครับเป็นราคาเปิดวัวหนุ่มในช่วงนี้ก็ประมาณนี้ ในเช้าวันอังคารที่ 24 มิถุนายน 2568 ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านป่าหาดอำเภอปัวจังหวัดน่านพี่ต้อมคนน่าน เริ่มรายการที่ตรงนี้นะครับ ในช่วงเช้าๆนี้ดูกัน สบายๆหน่อยนะครับ ห้อยเชียนเป็นในนี่ห้อยเชียนท่านนี้ น้องชายท่านนี้ท่านเป็นนายฮ้อยวัว รายใหญ่ปกติท่านยืนซื้อขายอยู่ตลาดหนองเต่านะครับทุกวันอาทิตย์นะเดี๋ยวนี้พี่ต้อมก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับ ทุกท่านว่าสักกี่พันอ่ะตัวนี้ กี่พันท่านแบบนี้
5,700
5,700 บาท แม่สวยที่สุดเท่าไหร่ครับ
21,000ครับ
โอ้โหตัวนี้21,000แล้วคู่นี้อย่างนี้ครับ
ตัวนี้คู่นี้27,000ครับตัว13,500
เอาละครับผมได้ข้อมูลแล้วฮะขอบคุณครับท่าน แม่ไทยกลางไทยใหญ่เนี่ยคู่ละ27,000 บาทนะครับตัวละ13,500เป็นวัวไทยที่หุ่นดีมากทั้งคู่นะมีบั้นท้ายมีแบบนี่เลย ได้ถึงเมตร 3ด้วยนะครับ ได้ถึงเมตร 3ด้วยนี่ อันนี้เลี้ยงได้ เอา <laughs> เดี๋ยวมันมีขั้นรายการนะนี่ ตัวนี้ไม่แน่ใจมาได้ยังไงเนี่ย
แยกแม่มาครับแยกแม่มา
ตัวนี้ แบบนี้ก็สัก เท่าไหร่ฮะอย่างเงี้ย 2,000 ครับผม
2,000ครับ
<laughs> พอดีว่าแม่เขาแยกไปนะครับก็เหลือแต่ลูกเขาท่านใดหางัวน้อยแบบนี้นะนี่ฉุดกระชากลากถูเนี่ย2,000 บาทไม่มีแม่มี คู่นะครับอ่ะมาดูของงามๆกันนี่คู่2,700แล้วตัวนี้สวยจริง ของแท้เลยครับแข้งขาใหญ่ โอ้โหตัวนี้ เกินเมตร 35เอา เมตร 40มั้ง เนาะ น่าจะได้เมตร 35เมตร 40ครับเป็น มีลูกไหมยังท่านเนี่ย
เพิ่งหัดฟันครับเพิ่งหัดฟัน2 ซี่
เป็นแม่สาวเลย เป็นแม่สาวใหญ่ครับทุกท่านนะ เป็นแม่สาวใหญ่เพิ่งถ่ายฟันน่ะ เพิ่งถ่ายฟันก็ ประมาณ2 ปีกว่า 21,000โอ้โหอย่างแจ่มครับตัวนี้นะ คู่นี้27,000แล้วก็ไฮไลท์ 2,000 <laughs> แล้วก็ 5,700 บาทฮ้อยเชียนท่านอยู่บ้านป่าลานตำบลปัวอำเภอปัวนะครับ โอ้โห แม่ตัวนี้ พี่เงียม 25,000พี่เงียมบอกราคาแล้วครับ ยังไม่ได้ถามข้อมูลเขาเลย แต่ดูเอาเรื่องแล้วครับทุกท่านนะท่านใดหาวัวเข้าสนาม ท่านใดหาวัวเข้าสนาม ตัวนี้ยังไม่เคยเข้าสนามนะครับ น่าจะยังรอเวลาอีกสักนิดหนึ่งฮะ นี่ โอ้แต่สายตาท่าทางนี้ดูเรื่องครับทุกท่านประมาณเมตร 10 เมตร 15เอา ท่านใดหาวัวเข้าสนามพี่เหี่ยมบ้านหลวง โอ้โหเดินทางมาไกล70 โลได้ครับจากบ้านมานี่นะครับ พี่เฮียมตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ ฟันเท่าไหร่ฟัน สอง ระวัง ฟันสี่แล้วครับฟันสี่แล้ว3 ปีแล้วครับเอาละใกล้แล้วทุกท่าน 25,000 บาทท่านใดหาวัวเข้าสนามนะครับพี่เหี่ยมบ้านหลวงครับ จ่าปาแม่ลูกเท่าไหร่น้อง เอาท่านใดหาเล่อยู่นะครับ เมตร 35แม่เขานะ เป็นวัวเฟรมกลางขึ้นใหญ่เลยละทุกท่าน นี่นะ ได้ถามราคาน้องปาล์มพร้อมกันเมื่อกี้นะครับลูกคู่แม่ลูก โอ้ยผูกเชือกก็ยาวเกินอ๋อหวังจะให้วัวมากินหญ้าตรงนี้ด้วย 17,000 บาทคู่แม่ลูกลูกตัวผู้ คู่นี้นะครับ แม่เขาได้เลยเมตร 35นี่ฮะดู แจ่มเลยนะ 17,000 บาทอ้าวท่านใดหาคู่แม่ลูกเลี้ยงลูกเนี่ยออกสีน้ำตาล สีน้ำตาลนวลนวล แม่เขาก็ออก ขาวนวลนวลนะครับไม่ใช่ขาวโอโม่ไม่ใช่ขาวล้วนนี่แต่ว่าแม่เขาเป็นวัวถือว่าใหญ่เลยเนาะแบบนี้เนาะ อ๋อลูกแบบนี้นะครับ 17,000 บาทนี่ลูกแบบนี้เลยลูกตัวผู้นะครับ นะน้องปาล์มอยู่หลังตลาดป่าหัดนี่แหละครับลอง โทรหาท่านดูนะครับ พอดี น้องชายท่านมาจาก เวียงสามาจากแม่คะนิ้ง เอางัวมาขาย คราวนี้เอางัวมาขายน้องเขาก็ไม่เคยเอางัวมาขายทีแบบนี้ขายไปเนี่ยดูดิขายไป 2,500 โอ้พระเจ้าช่วย ก็ขายผิดราคาเนาะขายถูกไปหน่อย 2,500 แบบนี้ เนี่ยนะฮะแต่ตัวนั้นยังอยู่ ครับแม่เขายังอยู่แยกลูกขายไป คือ พอแยกลูกขายไปแม่มันจะขายยากเลยคราวนี้แล้วแยกลูกไปขายถูกด้วยขายไป 2,500 อย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นหนักที่แม่นะแบบนี้ <laughs> นี่ดูว่าพี่ๆดูราคากันใหญ่เลยคราวนี้ตัวดำผู้หนุ่มนะ25,000นะครับ 25,000ตัวดำนี่น้องก็ขายไปแล้วดูที่ขายไป 3,500 มันจะไปเหลือแบบนี้ เนี่ยดูฮะ โอ้โหคนมามุงกันใหญ่เลยเสียดายครับเสียดายซื้อไม่ทันสิแต่ตัวใหญ่ 25,000 ยังอยู่ ต้องใจเย็นครับมาขายวัวนะบางทีก็ <laughs> รีบไปนิดหนึ่ง นี่ ไอ้สองตัวนี้ยังอยู่ อุ้ยแต่ตัวดำใหญ่นั่นสวยนะครับสูงเกิน 1.25 เมตรนะครับตัวนั้นนะ แม่ 25,000 บาท ผมก็ไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามน้องเขานะครับ <laughs> นี่น้องชายท่านนี้ นะบ้านแม่คะนิ้งอำเภอเวียงสานะครับ ตัวน้ำตาลนี่เหลือมันเหลือเท่าไหร่ตัวนี้ 9,000ทุกท่านเหลือ 9,000 บาทนะครับตัวน้ำตาลตัวดำ 25,000 นี่พี่บอลบ้านโยตำบลจอมพระอำเภอท่างผามาสองคู่ แม่ลูกนะครับ นี่คู่นี้ เดี๋ยวนี้เกษตรกรในพื้นที่ จังหวัดน่านก็หันมาเลี้ยงวัวแบบนี้กันเยอะนะทุกท่านก็แปลกเคยไป <laughs> เล่นวัวงามเหมือนทางอีสานอยู่ช่วงหนึ่งคราวนี้มัน ทางพื้นที่เรามันไม่เหมือนทางโน้นเนาะ ก็เลยเดี๋ยวนี้กลับมาเลี้ยงแบบไทยดั้งเดิมเราแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะถามราคาพร้อมกันนะเดี๋ยวให้รถผ่านกัน <laughs> เอานี่ คู่น้ำตาลกับคู่นี้นะครับสองคู่แม่ลูก พี่บอลคู่เท่าไหร่พี่ คู่ละ14กับ13คู่นี้14,000 บาทลูกตัวผู้ คู่นี้14,000 บาทลูกตัวผู้ส่วนคู่นี้13,000 บาทลูกตัวเมียแต่คู่นี้งามดี ทุกท่าน14,000 บาทแม่เมตร 25 13,000 บาทลูกตัวเมียประมาณแม่ประมาณเมตร 15นี่นะฮะพี่วอนเจ้าของวัวนะครับบ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผานะครับ คันโน้นเป็นน้องเอสจากกาดร้อยเอ็ดนะครับไปซื้อควายที่กาดร้อยเอ็ดมาขายที่กาด หนองเต่าวันอาทิตย์เป็นหลักนะครับแล้วก็ ถ้าเหลือยังไงก็มาลงที่ตลาดนี้นะนี่รถน้องเอสนะครับ ส่วนคันนี้พี่เขามาซื้อควายไปเลี้ยง ได้ รู้สึกจะ ผู้หนุ่มน้อยหนึ่งตัวแม่สาวน้อยหนึ่งตัวนี่นะฮะ คู่นี้ซื้อกันนะนี่ซื้อควายจากกาดบ้านชาติ พี่กล นี่พี่กลกำลังเอาควายขึ้นให้ลูกค้าเนี่ยนะฮะคุณลุงท่านเนี่ยคุณลุงเสื้อสีดำนะท่านมาซื้อควายไปเลี้ยง นะครับพี่กลนี่ท่านก็ซื้อควายอยู่ที่กาดบ้านชาติกาดเดียวเลยนะครับ ไปซื้อควายที่กาดบ้านชาติทุกวันเสาร์แล้วก็เดินทางกลับมาที่นี่วันอาทิตย์ เนี่ยคู่นี้ซื้อกัน 16,500 บอกราคาเลยนะฮะ <laughs> ตัวละ 8,000 หน่อยๆ ควายยังถูกมากครับควายยังถูกมาก ช่วงนี้ก็นี่คุณลุงท่านนี้นะท่านก็ เอารถเฉพาะกิจมา เอาทุกท่านได้ซื้อได้ขายกันช่วงเช้าๆก็ควายนี่ดูแล้วกันฮะมีผู้มา ยืนรอซื้อควายนี่พรึบอย่างนี้ทุกนัดแล้วครับที่ตลาดป่าหัดนะครับ นี่ น้องเอส ควายจากกาดร้อยเอ็ด ควายจากกาดบ้านชาติจังหวัดขอนแก่นนะฮะประชันกันวันนี้นะครับ ลุงคำบ้านดอนตันอำเภอท่างผาวันนี้มาสองคู่แม่ลูก วันนี้คู่แม่ลูกในช่วงเช้านี้เยอะเลยนะครับ อ้าวนี่ลูกตัวเมีย อ้าวลูกนะสีงามดีสีชัดกว่าแม่ ลูกนี้นะครับ คู่แม่ลูกลูกตัวเมียแม่เขาเป็นงัวไทยใหญ่ ลูกตัวเมีย เอาละเดี๋ยวให้ท่านจัดองค์ทรงเครื่องนิดหนึ่งแม่เขาเป็นงัวไทยกลาง เป็นงัวไทยกลางสูงประมาณ 1.20 เมตรแม่เขานะครับนี่ลูกตัวนี้ ลุงคำคู่นี้เท่าไหร่พ่อนี่ 11,500โอ้โหราคาแต่ลูกสาวนะลูกเขาสวยครับ ลูกเขาสวยลูกเป็นลูกผสม เนี่ย คู่นั้น 15,000นะครับลุงคำบอกแล้วนะ อันนี้แม่ใหญ่ครับแม่ได้ถึงเมตร 3นะครับคู่นี้นะครับ แม่ก็เป็นไทยใหญ่ลูก เป็นลูกตัวผู้เป็นลูกผสม แม่เมตร 3ได้ เนี่ยคู่นี้ 15,000คู่นี้ 11,500แม่เป็นงัวไทย ประมาณเมตร 20ลูกสาว ก็เปิดราคาดีใช้ได้อยู่นะ เปิดราคาดีใช้ได้อยู่ที่ราคาต่อนะครับอยู่ที่ราคาต่อ เอา อันนี้แม่ได้สดน่าจะลูกแรกครับคู่นี้นะส่วนแม่นั้นก็ น่าจะสัก3-4ลูกมาได้แล้วล่ะแบบนี้ นี่ลูกเขาอย่างนี้ตัวผู้ 15,000 11,500นั่นนะลุงคำนะ บ้านดอนตันอำเภอท่างผาครับผม ตอนนี้นี่แบบท่านใด แบบว่า เขาเรียกอะไรฮะ สวนเนาะสวนตลาดนี่มีโอกาสจะได้เก็บวัวแบบนี้ฮะ วัวงามๆแบบนี้ ตัวนี้ดูฮะ ตัวนี้สูงได้ถึงเมตร 45นะครับดูท่วมรั้วเลยครับท่วมรั้วท่วมไกลด้วยนะหรือว่าเกินกว่านั้นอีก ตัวนี้พี่งัดนี่พี่งัดท่านนี้ ท่านเปิดนะครับ 15,000 บาท แม่ยังงามครับตัวนี้โอ้โหผอมอยู่นะ งามของแท้ ยืนอย่างสง่าครับ ตัวนี้เป็นแม่บล็อก สำหรับที่จะสร้างพัฒนาพันธุ์ได้เลยละแบบนี้ดู ได้เลยครับ ผมว่าเกินเมตร 45อีกเนาะ 15,000นะครับราคาเปิดส่วนข้างในนี่ก็งัวพี่เขาทั้งหมดแล้วครับ นะถูกๆก็มีตัว 7,000ครับ 7,500นะพี่เนาะ ตัว 7,500 3ตัวนั้นดูเป็นมีแม่นาง2แม่แบบนี้งัวไทยเราแล้วก็ผู้หนุ่มตัวนี้ก็ 7,500เหมือนกัน 7,500 7,500เนี่ยฮะ แล้ว เดี๋ยวให้ดูตัวละ 10,000 มี3ตัว แบบนั้นตัว 7,500นะครับนั่นเลือกเอาได้เลย นี่พวกนี้พวกตัวละ 10,000นะครับมี3ตัว โครงสร้างดีๆทั้งนั้นนะฮะดูเนี่ย ท่านในหาวัวไทยใหญ่นะครับหาวัวไทยใหญ่ไทยกลางไปเลี้ยงสูงประมาณ เมตร 3ทุกตัวนะครับ เมตร 3ทุกตัวตัวกลางนี่เมตร 35ด้วยเนี่ยตัวละ 10,000ราคาเปิดให้ต่อ ตัวนั้นอ่ะดู แม่ตัวนั้นถูก 7,500ดูเนี่ย แม่ เอาราคาวัวเป็นไปได้นะลองโทรหาพี่งัดไปเลือกเอาได้พี่งัดนี่เยอะครับ signature ของพี่เขาชาโลเล่ก็มีอยู่นะครับที่บ้านที่คอกพี่เขาใกล้ๆกับรพสต.บ้านแหนตำบลผาตองอำเภอท่างผาลองโทรหาพี่เขาก่อนนะครับ ถูกสุดของคอกนี้ก็คือ 4,500 นี่แบบนี้นะครับ 4,500 บาท ราคาวัว ไทยพื้นเมืองนี่ มีแต่ลงครับ <laughs> มีแต่ดิ่งลงมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจประเทศแล้วเนาะ บ้านเมืองก็มีปัญหาเยอะมากครับรัฐบาลต่างๆก็มีเสถียรภาพที่ไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้านเมืองไทยก็เป็นแบบนี้มา จะ20 ปีแล้วมั้งครับวนเวียนอยู่แบบนี้ แพงสุดคือ 8,000 8,000 คือตัวนั้นนะฮะตัวน้ำตาลนี่ใหญ่สุดนะสูงประมาณ1.15 เมตรนะ พวกนี้ก็ 7,000 6,500 เอาดูตัวนี้ชัดๆเลยนะครับ 4,500 บาทประมาณนี้ผู้หนุ่ม ก็ วัวไทยครับวัวไทยท่านได้หางัวเงินพันโทรหา เจ้าของวัวนะครับพี่เป่งท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ โอ้วันนี้มีควายใหญ่มาด้วยนะครับนี่พี่เอกบ้านดูมาตัวเดียวเต็มลำเลย <laughs> คือพี่เขาอยู่ข้างหลังกำลังต่อรองราคากันนะครับ ราคาที่จะขายเลยเท่าไหร่นะ
ตั้งไว้37ครึ่งครับ
37,500ทุกท่าน นี่ 37,500 ควายใหญ่ สูงเท่าไหร่ทุกท่าน3 เมตร 3อ่ะเมตร 3นะ อ๋อ จูงไปให้ ลูกค้าเยี่ยมชมซะหน่อย นี่นะ เดินให้ดูเลย 37,500 แบบนี้มันต้องไปทาง อีสานเนาะ ทางอีสานที่มีนายฮ้อยเวียด ซื้อควายใหญ่ครับแบบนี้ไม่เหลือ เนี่ย37 ครึ่งราคาที่จะขายเลย อ๋อท่านใดจับควายใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวนี้ก็ทางเหนือเราก็ ควายขึ้นจีนออกทางเชียงแสนก็มีเรื่อยๆนะครับเมื่อคืนก็มี น้องนายฮ้อยโทรมาสัพเพเหระกัน หาควายใหญ่แบบนี้ นี่ 37,500 พี่เอกบ้านดูนะครับตัวนี้ถ้ายังอยู่ลองโทรหาท่านดูครับ น้องทรง เท่าไหร่แบบนี้ 10,500 10,500ราคาวัวหนุ่มครับราคาวัวหนุ่มตัวนี้ย่นดีมากสูงประมาณสักเมตร 10 เซน นี่ ผมอยากดูไฮไลท์คู่หลังนู่นนะครับน่าจะงามครับคู่นั้นนะ ตัวนี้ลงเป็นน้ำจิ้มมาก่อน วัวไซขุนก็ไม่ค่อยวิ่งเหมือนกันครับช่วงหลังมานี้แต่ว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้ข่าวจากทาง พี่ๆที่กาดหนองเต่าว่าในห้อยภาคกลางเพชรบุรีขึ้นมาเก็บวัวเหมือนกันนะครับขึ้นมาเก็บวัวเหมือนกันเดี๋ยววันนี้ต้องเช็คทางพี่เกียงอีกทีว่า เขาเก็บรอยไหนยังไงนะครับแต่เขาคาดว่าประมาณ100,000หน่อยๆ 10,000 12,000 13,000เนี่ย นะครับนายห้อยอัดจากเพชรบุรีขึ้นมาซื้อเยอะเหมือนกันสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ปั๊บโอ้โหลงมาอย่างเทพ นี่พระสงฆ์แบบนี้ตัวอะไรพระสงฆ์เนี่ย 37,000ราคาเป็นคู่นะครับอยู่บนรถตัวเอาละเราใจเย็นๆดูให้ ถี่ถ้วนเลย 37,000แต่งามอ่ะนะ งามดี เมตร 25เมตร 25ดูบนรถใหญ่ฮะ ดูบนรถแล้วใหญ่ เขาคู่กันดีว่าลูกผสมคู่นี้ เอาละ 37,000นะครับ เอาละประมาณนี้นะทุกท่านนะประมาณนี้นะสูงตัวละเมตร 25นะครับเจ้าของวัวพ่อสงนะครับ 37,000 บาทตัวนี้ 10,500 ครับ จ่าปั๊ม นะครับจ่าปั๊มมีตั้งแต่ 4,500 ถึง 8,000 8,000 คือตัวนี้นะครับตัวที่เห็นแต่บ้านไทยนี่นะวัวไม่ได้ผูกนะครับปล่อยในคอกนะครับ 4,500 เป็น วัวลูกกระทบตัวโน้นนะครับ 4,500 แม่นี่ฮะ พวกนี้ก็ขึ้น 5,000 นะสองตัวนี้ตัว 5,000 นะครับตัว 8,000 มีตัวเดียวคือตัวนี้เป็นวัวลูกผสมสีน้ำตาลนี่นะครับ ก็ วัว นั่นนะฮะตัวนั้นนะฮะ 4,500 ตัวลูกกระทบหูยาวหน่อยนั่นนะตัวนั้นน่ะ 4,500 เอา 4,500 5,500 6,000 8,000 ก็เป็นวัวหนุ่มไซเลี้ยงครับวัวหนุ่มไซเลี้ยงท่านใดหาวัวไซเลี้ยงหน้าฝนนี้ก็ลองโทรหาจ่าปามดูนะครับพิกัดท่านอยู่หลังตลาดประหัดนี่นะครับ แม่สีนี่ชนะเลิศเลยคู่นี้ คู่แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับลูกนี่ยกระดับแม่ขึ้นเยอะเลยฮะ แม่นี้ธรรมดา แม่ธรรมดาธรรมดาแต่ลูกนี่ดูฮะแบบนี้เลยสีนี่แบบ ลูกตัวเมียด้วยนะครับ พ่อหนันบ้านหนองแดงเปิด 13,500 บาทราคาให้ต่อ เอา เดี๋ยวนะ แม่เขานี่เกินเมตร 25ครับ เกินเมตร 25เมตร 3อ่ะเมตร 3หย่อนเนาะแล้วลูกตัวเมียอย่างแจ่มเหมือนกัน นี่ 13,500 บาท ลองโทรหาพ่อหนันดูนะครับท่านใดชอบแนว สายเลี้ยง นี่ เดี๋ยวดูบั้นท้าย บั้นท้ายแบบนี้นะครับ ดูฮะลูกเขาเด่นกว่าแม่เลยนะ แม่นี่ธรรมดาธรรมดาบั้นท้ายลูกนี่ใช้ได้เลย 13,500 ราคาให้ต่อครับ คู่นี้นะ 25,000 บาท วัวลูกผสมหนุ่ม เข้าคู่กันดีนะทุกท่านนะสูงตัวหน้านี่เมตร 20ตัวหลังเมตร 25วัวลูกผสมหนุ่มคู่นี้เข้าคู่กันดีครับ ราคาเปิด 25,000 บาท พี่เจ้าของวัวพี่ผู้ชายเสื้อแดงเมื่อกี้นะครับพี่หวาดบ้านศพกรอำเภอเชียงกลางนะครับ เอาท่านใดหาวัวไซส์กลางน้ำไปเลี้ยง ต่อได้เท่าไหร่ดีครับแบบนี้เลี้ยงแบบ ตัวนี้เลี้ยง มีระยะเวลาครับเลี้ยงเฉพาะหน้าฝนหมดหญ้าก็ขายไงตัวซ้ายมือตัวในมันสวยครับมันใหญ่ เมตร 20เมตร 25ได้ 25,000 บาทพี่สวัสดิ์ บ้านศพกรอำเภอเชียงกลางนะครับ อุ้ยท้วนที่กำลังผูกวัวเนี่ยอุ้ยท้วนนี้เป็นคนชอบวัว วัวงามวัวมีสีมีสันนะครับ นี่ฮะดูคู่นี้ อุ้ยท้วนบอกแล้วนะครับ 32,000 บาทอ้าวท่านใดชอบวัวนี่ ชอบวัวสีชอบวัวแบบเนี้ยนะครับท่านมีเยอะแล้วครับ มีเยอะเนี่ยฮะคู่ละ 32,000 สูง ตัวนี้เมตร 25ตัวนี้นะเกินครับ ตัวนี้เกิน วัวงามวัวงามวัวสี เนี่ยฮะท่านใดหาวัวเนี่ยสไตล์แบบนี้ต้องอุ้ยท้วนเหรอครับมีเยอะเลย นะครับนี่มาวันนี้ก็6 ตัว นะใจเย็นๆครับวันนี้ อาจจะมีเวลา นำเสนอให้ทุกท่านดูกันไม่มากนี่ลูกผสมสีแจ่มๆแบบนี้เดี๋ยวตัวนี้สักเท่าไหร่ทุกท่านว่าตัวที่จะลงรถนี่ เดี๋ยวจะลองถามพร้อมกันหมื่นเท่าไหร่แบบนี้ เอาละ กีบสวยดีตัวนี้ พ่อเท่าไหร่พ่อตัวนี้ 15,500 15,500ครับเอา วัวหนุ่มก็ราคานะครับวัวหนุ่มราคาเปิดก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกท่านแล้วก็อยู่ที่ราคาต่อนะครับ ต่อกัน ก็คงจะฝั่งนี้3 ตัวตัวละ 12,000นะครับฝั่งนี้3 ตัวตัวละ 12,000พอดีมี เพื่อนในห้อยถามนะครับ ตัวนี้หมื่น <laughs> ผมโทษทีตัวนี้หมื่นไอ้2ตัวนู้น 12,000เอาละเดี๋ยวลูกค้าถามก่อนนะครับเอาชอบวัวสีวัวมีทรงต้องอุ้ยท้วนครับ วันนี้ผมเอง ต้องขออภัยนะครับผมเองจะต้องรีบไป มีธุระนะครับก็เดี๋ยวจะได้นำเสนอควายทุกท่านกลุ่มแรกนี้เป็นควายจากกาดบัญชาติอำเภอพลนะครับควายวันนี้ควายอีสานขึ้นมาเยอะแล้วครับ นะนี่ควายของพ่อเลี้ยงกลเดี๋ยวจะลองถามราคาสัก ขายไปแม่สาวพวกนี้ตัวกี่พัน พี่คนแบบนี้ตัวกี่พันเนี่ยพี่ ตัวละ 9,000 บาทมีอยู่5 ตัว 9,000 บาทแม่สาวมีผู้หนุ่มมีนะครับทุกท่านนะประมาณสักเมตร 10เมตร 15พี่กลนี่ขายดีทุกนัดแหละครับขายดีทุกนัดท่านจะหลักๆจะขายอยู่ที่กาดน้ำพุอำเภอเวียงสาแล้วก็ กาดประหัดที่นี่นะครับทุกวันอังคาร แบบนี้แหละพี่คู่เท่าไหร่เงี้ย ตัวนี้ 10,000 ตัวในเป็นแม่สาวน้อย 6,500เอาละขอบคุณครับพี่แม่ลูกเท่าไหร่พี่ ตัวนี้ 10,000แต่ตัว 6,500ตัวแม่สาวตัวในน่าสนใจประมาณเมตร 10ที่ผมถามราคาคู่แม่ลูก 14,000คือคู่นี้นะครับเดี๋ยวดู ควายอีสานมาที่เหนือนี่ยังถูกมาก คู่นี้ครับ 14,000นะ แม่นี้แม่เขาเป็นควายเฟรมเล็กสูงเมตร 20ลูกตัวผู้ตัวนั้น 14,000อ้าวนี่เห็นไหมราคานี้เพื่อนเขียงมาถามแล้วเดี๋ยวเดินไปดู จากควายขอนแก่นมาดูควายร้อยเอ็ดกันบ้างนะครับ ควาย101นี่ต้องเป็นห้อยเอสบ้านม่วง พ่อเลี้ยงเอสแบบนี้เท่าไหร่ครับพี่
ต้องรุด7,000ลงมาน่ะ
8,500 บาทโอ้โห
พี่ได้จะมัน
ดู 8,500 ควายอีสานนี่ถูกมาก ควายอีสานมาเหนือนี่ถูกมากครับ เนี่ยผู้หนุ่มนะครับ 8,500 ดูสิ มีควายน้อยด้วยมีควายน้อย2 ตัว ตัวเท่าไหร่อ่ะเนี่ยกี่พันอย่างเงี้ย
5,700
5,700ขายเลย 4,700ขายไปแล้วควายน้อย2 ตัวนอนตัวหนึ่ง นอนตัวยืนตัวเนี่ยขายไปแล้ว 4,700มีควายปอนอยู่ตัวหนึ่ง ควายปอนผู้หนุ่มตัวนั้นนะนั่นนะ ควายปอนควายอีสานควายดอนเนี่ยนะครับเรียกควายดอนเนี่ยเท่าไหร่นะควายดอนเท่าไหร่ 12,000 บาท เมตร 20เนี่ยเอา ตัว 12,000 12,000ควายอีสานนี่ ยังถูกอยู่มาก ควายน้อยขายไปตัว 2,000 กว่าบาทครับแบบนี้ไม่เหลือเอาละ ท่านใด แม่ตัวนี้ 8,000 กว่าบาทท่านใดหาควายก็ต้องเป็นน้องเอสนะครับ ท่านอยู่ ข้อควายท่านอยู่บ้านปงตำบลเจดีย์ชัยอำเภอปัวนะครับเดี๋ยวนี้ก็ลองโทรหาน้องเอสดู ส่วนข้อนี้เป็นข้อของลุงเพชรคันนี้
เพชรขายไป4แล้ว
เพชรมา6ขายไป4พระเจ้าช่วยไหม
8มา8
เอามา8ขายไป4โถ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 อันนี้ท่านขายไป
ยังไง
เนี่ย ลุงเพชรไปเดินดูควายในตลาดคันนี้ไม่ได้ถามราคาแล้วทุกท่านนะเพื่อนในห้อยเล่าให้ฟังว่าขายไป4แล้วมา8แม่ลุงเพชรเนี่ยจะจับควายอยู่แถว พิษณุโลกอุตรดิตถ์ แล้วก็บางครั้งก็ลงไปที่อุทัยธานีแต่ถ้าเป็นทรงนี้ก็คงจะเป็น อุตรดิตถ์แล้วครับนี่เอาท่านใดจะหาควายมีคู่แม่ลูกอยู่3 คู่ กี่ตัวพี่ จุ่มนี่นะ 30,000เท่าไหร่ฮะ 38,000 5 ตัวนี้นะ 38,000ขายไปแล้วเหรอครับ5 ตัว 38,000ขายไปแล้วโอ้โห จาก2 คู่แม่ลูกบวก1แม่เดียว นี่จากแม่เดียวนี้นะครับสูงก็เมตร 20เมตร 25หมดทุกตัวแม่เขาแล้วลูกก็โตแล้วด้วยนะ พี่เขามากับลุงเพชรแล้วก็ให้ราคาบอกข้อมูลผมนะครับ5 ตัว 38,000ขายไปแล้ว เฉพาะแม่ใหญ่ นี่มันก็แม่ละหมื่นกว่าแล้วอะ แล้วตัวเล็กนั่นเหมือนได้แถมมาด้วยนะดูดิไม่ใช่เล็กแล้วด้วยนะเอาละนะครับท่านใดจะดูควายลุงเพชรก็ ท่านอยู่บ้านคว้าดอนทองอำเภอท่างผานะครับนี่วันนี้ควายก็ มากันพอสมควร แต่ว่า2 อาทิตย์มานี้วัวควายเข้าตลาดประหัดก็น้อยลงแม่ตัวนี้ ตัวนี้นี่ เอาเรื่องนะตัว25,000เจ้า นักสู้ของพี่เงียมนี่นะ นี่ เจ้านักสู้ของพี่เงียม25,000ยังอยู่นะครับควายขายดีแต่วัวนี่ฝืดๆควายขายดีมา เอาละครับทุกท่านนะ วันนี้ผมมานำเสนอทุกท่านนิดหน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ก็เดี๋ยวพบกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ